กินกับโกลงใต้วันนี้ผมไปได้ร้านเด็ดจากตัวอำเภอทุ่งสง ใครที่เป็นสาวกเนื้อผมบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านลับและแม่งค่อนข้างที่จะหายาก เป็นร้านขายสเต็กเนื้อที่ถือว่าสุดยอดเลย แต่ตัวเจ้าของเองไม่ค่อยชอบจะโปรโมทสักเท่าไหร่ครับ วันนี้ผมค่อนข้างจะโชคดีเลยได้รับคำแนะนำมาจากโกเดะทุ่งสงลำพังจะบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นคนนอกจากพื้นที่และคุณไม่มีปัญญามาหาแน่นอนร้านนี้ ร้านนี้มีประวัติเรียกขานว่ากวินอินดาเฮาเฮ้ยแปลว่าอะไรวะ และที่รู้มาเอกลักษณ์ของร้านนี้นะครับ ทุกเมนูแม้กระทั่งไส้กรอกเจ้าของร้านแม่ก็ต้องทำเอง และชายผู้นี้แหละครับ คือเจ้าของร้านไอเราแอบทราบมาว่าตัวเขาเองเป็นศิลปินดารานักร้องที่มียอดจากบ้านแดงหลักร้อยล้านวิวกันเลยทีเดียวพอคุณเอ๋ยเปิดกันเลยดีกว่าชุดเซ็ตลมควันในราคา 1,390 ประกอบไปด้วยมีอะไรบ้างมา rib smoke chicken จิง smoke และสุดท้ายคือ smoked sausage ที่เป็นหมูจ้ะเชื่อไหมเมนูนี้มาแบบถาดใหญ่ ๆ เลยครับเพื่อนๆสายนักชิมทั้งหลายผมจะมาบอกรายงานของเมนูนี้ให้ฟังในการขั้นตอนการผลิต เจ้าของร้านเขาพิถีพิถันในเรื่องของเตาการคุมอุณหภูมิแม้กระทั่งการลมควันต่างๆ ของตัวไส้กรอก ทุกอย่างเขาพิถีพิถันและมีระบบและมีขั้นตอน และตัวไส้กรอกทั้งหมดที่ทางร้านนำมาให้มีดังนี้ ประกอบไปด้วยไส้กรอกรสดั้งเดิมและก็ไส้กรอกพริกสดรวมไปถึงไส้กรอก green paprika cheese ทั้ง3รสนี้ทางร้านจะจัดและหั่นมาใส่จานแบบให้เรากินพอดีคำเลยครับ แต่ถ้าถามส่วนตัวผมนะครับ ผมเป็นคนชอบไส้กรอกพริกสดมากๆ เพื่อนๆ ผมว่ารสชาติของเขาค่อนข้างจะเข้มข้นและกินอร่อยเลยทีเดียวครับ เมนูต่อมานี่คือสเต็กเนื้อ striploin ที่ขนาด 380 กรัม จานนี้ต้องบอกเลยว่าในราคา 1,590 บาทเขาจะหั่นมาพร้อมกับเครื่องเคียง อันนี้ผมแอบแปลกใจนะครับ ตัว striploin แท้ๆมันคือเนื้อสันนอก แต่ทำไมมันมีความนุ่ม และจานนี้คือลิ้นวัวย่างในราคา 459 บาทที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียง น้ำจิ้มซีฟู้ดและตัวไข่แดงสดๆเลยครับ ใครจะรู้มั่งว่าเมนูนี้ข้อมูลที่ผมได้มาตัวเนื้อผ่านการซูวีมา 16 ชั่วโมงแม่เจ้า เพราะฉะนั้นผมถึงไม่แปลกใจว่าทำไมตัวลิ้นมันถึงมีความนุ่มและกินแทบจะละลายในปากกันเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำขอรับ ส่วนจานนี้คือซีซ่าสลัดในราคา 239 บาท ทางร้านจะใช้ผักท้องถิ่นและตัวมะเขือเทศกับเชอร์รี่ที่ส่งตรงมาจากเชียงใหม่เลยนะครับ ส่วนจานนี้คือต้มแซ่บลิ้นวัวในราคา 179 บาท ความพิเศษของทางร้านเขาจะใช้ลิ้นวัวในส่วนของใต้โคนลิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความนุ่ม เมนูนี้บอกเลยว่าแซ่บหลายพี่น้อง และนี่คือหอยเชลล์ย่างครีมซอสเห็ดทัฟเฟิลในราคา 419 บาทเพื่อนๆ ความพิเศษนะครับ ตัวหอยเชลล์เขาส่งตรงมาจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งตัวเห็ดทัฟเฟิลก็ใช้ตามฤดูกาลจากอิตาลี ส่วนจานนี้คือ tenderloin ออสวากิวในราคา 190 บาท เป็นเนื้อสันในย่างเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วสไตล์ไทยๆ เขาจะมีซอสกีวีและพริกไทยดำมาประกอบกันก็อย่างที่บอกไปละครับ ใครสาวกสเต็กเนื้อหรือสายเนื้อคุณไม่ควรจะพลาดโปรดดูหน้าของผมแม่งไม่ยักกะรู้มานครศรีธรรมราชมีร้านเนื้อลับๆอยู่ในนี้
ด้วย
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าไข่มุกแห่งนครศรีธรรมราช
ใครถ้าเกิดอยากจะลองครับมาทานที่นี่ ร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่หน้าศาลจังหวัดทุ่งสงครับอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับตรงข้ามกับศาลเลยเข้ามาในซอยนิดหนึ่ง0935766151 ครับ
นอกจากเมนูเนื้อแล้วมีเมนูอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็นอกจากเมนูเนื้อก็จะมีเมนูรมควันแล้วก็อาหารอิตาเลียนทั่วไปครับ มีพาสต้า มีสลัด มีพวกข้าวผัดอะไรก็มีครับ ทุกอย่างก็น่าจะลงตัวมีเมนูไม่กี่อย่างครับในร้าน
ย้ำอีกทีถ้าเกิดใครมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์อะไร
0935766151 ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
วันนี้กินกับโกไปก่อน